สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะ เรามีสูตรหลักสิบหน่วยบนนะคะ มาแบ่งปันกันค่ะ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปด้วยกันนะคะท่านผู้ใดมีเวลาว่างนะคะ มาคำนวณมาบวกเลขไปด้วยกันนะคะ <coughs> วันนี้ผู้คำนวณนะคะไม่ได้บวกไว้ให้นะคะ เรามาบวกกันตรงนี้แหละ <coughs> ค่ะสองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปดเลขที่ออกก็คือสอง หก หนึ่งเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะหกบนมาหลักสิบนะคะหกบวกห้าบวกห้าเป็นสิบหกอ่าโทษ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 หกบวกห้าเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกห้าเป็นสิบหกแล้วก็สี่หกนะคะหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปดเลขที่ออกก็คือเจ็ด ห้า ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ดบนมาหลักร้อยนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเขาออกสี่ เจ็ด ห้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้ามาหลักหน่วยบนเจ็ดมาหลักสิบบนต่อนะคะ <coughs> เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าเราได้เลขที่ออกนะคะก็คือเก้า สาม ห้าเพราะฉะนั้นวันนี้ของเรานะคะสามมาหลักสิบบนห้ามาหลักหน่วยบน สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เลขที่ออกก็คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เจ็ด มาหลักสิบบนนะคะ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เข้ามาสามเจ็ดสองเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเจ็ด มาหลักสิบบนนะคะ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก ทานโทษ ทานโทษทานโทษผิดผิดผิด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปด เป็นยี่สิบ สามทานโทษนะคะผู้คำนวณผิดเอง แม่จะต้องมีผิดทุกครั้งเลยนะคะ รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย ขอลบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอให้ อ่าหมึกมันแห้งแป๊บนะคะ อ่ะแก้ไขมาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะสามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ตัวเลขจะเบ๊ะๆนิดนึงนะคะ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า เลขที่ออกก็คือศูนย์ สามเจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสามบน มาหลักสิบนะคะ ต่อนะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า แล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เลขที่ออกก็คือเจ็ดหกหนึ่งเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ หก มาหลักสิบบน เจ็ด มาหลักร้อยบน ต่อนะคะ หกบวกห้าเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกห้าเป็นสิบหกแล้วก็ใส่หกนะคะ หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลข บนนะคะที่เขาออกก็คือสอง ห้า แปดเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดบนมาหลักหน่วยนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้า อันนี้เรารอผลนะคะค่ะ เราได้เลข สิบ อ่าร้อยสิบหน่วยบนนะคะ <coughs> สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศหกสี่ก็คือเจ็ด แปดและเก้าเขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะรางวัลที่หนึ่งของเรา ต้องบอกก่อนนะคะว่าการคำนวณนี้นะคะการทำเทปวิดีโอนี้เป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะคะสูตรที่ผู้คำนวณลงไปให้นะคะอ่าสำหรับ มีผู้สงสัยมานะคะก็คือ อ่า สูตรสองแบ่งปันบนนะคะ <coughs> สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ผู้คำนวณคำนวณให้เมื่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะแล้วแผ่นนี้เป็นแผ่นที่ผู้คำนวณนะคะคำอ่านำลงมาทำต่อเลยนะคะแล้วก็สูตรนะคะอ่า สูตรของเราก็คือ บวก อ่า ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะคะบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งและบวกด้วยสิบหลังครั้งที่หนึ่งบวกได้เท่าไหร่นะคะบวกสองเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกสี่นะคะเท่ากับ x ตัวที่สาม <coughs> ผู้ผู้ เอฟ ซี นะคะบางท่านไม่เข้าใจนะคะที่ทำสูตรตาม หรือว่าทวนสูตรของร้อยสูตรนะคะอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ถามมานะคะอันนี้ผู้คำนวณก็บอกให้นะคะอันนี้ผู้คำนวณลงไปถูกต้องแล้วนะคะขอให้ท่านทุกท่านนะคะที่จะทำสูตรนะคะดูสูตรให้เข้าใจนะคะค่อยๆดู ต่อแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่สนใจในสูตรของร้อยสูตร <coughs> แล้วก็ดูความยากง่ายของการทำสูตรของร้อยสูตรนะคะสูตรร้อยสูตรนะทำง่ายมากนะคะท่านหลายๆท่านก็ทำได้นะคะ แต่ส่วนมากร้อยสูตรจะบวกทีละหนึ่งนะคะและนานๆครั้งนะคะที่จะกระโดดข้ามไปบวกสามบวกสี่อะไรพวกนี้นะคะนี่คือ การทำสูตร ที่ต้องการให้ได้ตัวเลขนะคะให้ตรงกับดวงดาวที่ผู้คำนวณต้องการ อันนี้เป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็ต้องบอกนะคะว่างวดนี้เข้านะคะงวดต่อไปอาจจะไม่ได้เข้าเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะอันนี้ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ถามมานะคะร้อยสูตรทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถูกต้องแล้ว ค่ะ แล้วไงก็แล้วแต่นะคะต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามและสนใจในสูตรของร้อยสูตรสำหรับสูตรนี้นะคะสูตร <coughs> ที่ผู้คำนวณ ชัดไหมคะตัวเลขนะคะที่ผู้คำนวณช่วงนี้นะคะโทรศัพท์ของ ผู้คำนวณนะคะอาจจะเบลอบ้างอะไรบ้างผู้คำนวณไม่ได้ดู เวลาอัดนะคะบางครั้งก็แบบแสงไฟมันสะท้อนผู้คำนวณไม่เห็นนะคะมี ผู้รายงานมาว่า ตัวเลขไม่ชัดนะคะยังไงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ อ่ะอันนี้น่าจะชัดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้ สิบ บน บวกด้วย หน่วยหลังครั้งที่สองแล้วบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะคะเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองแล้วบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สามนี่คือที่มาของสูตรค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ จนถึงวินาทีนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีแล้วก็เราได้พบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ